ต่อไปลัคนาราศีพิจิก ตั้งใจฟังให้ดีนะ ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร พิจิกนะไม่ใช่พิจิตร ชอบเม้นกันมานะพิจิตรพิจิตรเป็นยังไงอ้าวพิจิตรเป็นยังไงแล้วกำแพงเพชรเป็นยังไงล่ะอย่างนั้น <laughs> อ้าว ชาวลัคนาราศีพิจิก นะฮะดวงชะตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เดือนนี้ ดังทั้งดาวศุกร์และดาวพฤหัส ต่างไปตีโกนร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก และเป็นการตีโกนของดาวศุภเคราะห์ใหญ่ที่มีกำลังแรงและไปได้ตำแหน่งที่ดีด้วย ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนั่นคือประการที่หนึ่ง หรืออะไรที่มันคาใจอยู่ไม่แน่ใจกังวลใจอยู่ในเรื่องของงาน น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแต่เหนื่อยชิบหายเลยนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการงานไปเป็นประ ทำทั้งงานตัวเองทำทั้งงานคนอื่นงานเก่าต้องเอามาแก้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้แป้งเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหว แต่การเงินจะดีท่องไว้เลยว่าการเงินจะดีและผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีนะฮะ1 ถึง 5 กุมภาพันธ์ไม่ค่อยดี จุกจิกหงุดหงิดด้วยองศาของดาวที่ซินแสหมิงอ่านออกมาตรงนี้ มันหงุดหงิดจุกจิกอึดอัดขับรถขับราต้องระวัง นะครับเป็นช่วงที่อารมณ์ร้อนด้วย นะอารมณ์ร้อนด้วยนะ6 ถึง 10การเงินจะดีมาก ช่วงนั้นน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องการเงิน 11 จนถึง 15การเงินยังดีต่อเนื่องและเป็นการเงินที่ดีที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเรารู้สึกว่าเราคอนโทรลอะไรบางอย่างในเรื่องการเงินได้ดียิ่งขึ้น 16 จนถึง 20 happy ขึ้นช่วงนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี หรือเราอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่เรามีความคิดอยากจะทำนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่คุณไปไหว้พระทำบุญเมื่อไหร่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีอันแรงกล้ากลับมาทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ไปดูนะ16ถึง20 21ถึง25ต่อเนื่องตรงนี้เลย ฉะนั้นช่วง16ถึง20 11ถึง25ถ้าคุณมีเวลามีโอกาสไปทำบุญนะตรงนู้นตรงนี้นะอานิสงส์แรงกล้ามากดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกบุญจะหนุนส่งให้พบความสำเร็จในนานับประการ26จนถึง28ช่วงนี้ happy มีความสำเร็จมีความสบายใจฉะนั้นถ้าคุณฟังตรงนี้คุณก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันก็จะมีไม่ดีอยู่แค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้น นะครับ แต่ให้รู้ไว้นะว่าการเงินจะดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีแต่งานเยอะมากทั้งงานที่ทำอยู่ตรงนี้และงานเก่าที่เอากลับมาแก้หรืองานอะไรที่คนอื่นทำผิดพลาดแล้วเราจะต้องเข้าไปแก้ นะครับตามเงื่อนไขของดาวเจ้าเรือนการงานที่ไปเป็นประอยู่กับดาวพุธซึ่งแม่งก็หมายถึงเรื่องเอกสารพิจิกแม่งคงยุ่งเรื่องเอกสารจนจุกจิกหัวฟูเหมือนกันแหละ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องความรัก นะในเรื่องความรักนะครับ คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วจะเอาใจใส่กันดีมาก ดีมากหรือคู่ นำพาสิ่งที่ดีมาให้หลายๆอย่างเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปเป็นมหาอุดอยู่กับดาวพฤหัสด้วยเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่เป็นช่วงที่ดีเลย หรือนำโชคดีต่างๆในเรื่องการเงินการทองมาให้ นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอันนี้แหละรอบด้านตรงนี้แหละสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่มีคู่อยู่แล้วส่วนพิจิกที่ยังโสดมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอมาถูกใจนะไปดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับแต่ดูเหมือนว่าพิจิกในช่วงนี้ไอ้ที่โสดเนี่ยแม่งทุ่มเทให้กับเรื่องงานซะเยอะแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็แล้วแต่ผมว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีกับชะตาชีวิตในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เดือนแห่งความรักนะครับสวัสดี
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ